ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2016 เลยนะคะ คลิปนี้ป๊อปอายก็จะมาทำ how to การแต่งหน้าแบบสาวเกาหลีแบบนี้นะคะ ก็หลังจากที่ป๊อปอายได้ไปเกาหลีมาเมื่อตอนช่วงคริสต์มาสใช่ไหมป๊อปอายก็เลยจะมาทำ create look ที่ไปเห็นมาว่าสาวเกาหลีเขาแต่งหน้าอารมณ์ประมาณไหนนะคะ ก็เลยจะมาแต่งหน้าให้ดูกันนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เกาหลี มันก็ไปไม่รอดจริงๆ ก็ได้อารมณ์ประมาณนี้เนาะ ว่าคนเกาหลีก็จะแต่งหน้าโทนแบบน้อยๆ ก็จะเน้นแบบว่างานผิวสวย คือคนเกาหลีเขาผิวดีมากๆ คือผิวสวยมากนะคะ ก็โอเค ลุคนี้แต่งยังไง ลองไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ค่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย ป๊อปอายจะใช้ตัวนี้เลย เป็น Gold Snail จาก Yesum ในการบำรุงผิว step แรกกันก่อนเลย เพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาจะเน้นงานผิวกันไปแล้วประมาณ 80% แล้วก็มาเน้นการแต่งหน้าแค่ประมาณ 20% เพราะเราจะสังเกตเลยว่าคนเกาหลีเขาจะผิวหน้าแบบขาวสวยใสสุขภาพดี แล้วก็แต่งหน้าเขาจะแต่งกันแบบน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมาบำรุงผิวให้ผิวดูสวย glow ฉ่ำวาวกันก่อนเนาะ ค่ะพอครีมซึมซาบเข้าสู่ผิวแล้วเดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันค่ะ รองพื้นที่ป๊อปอายจะใช้ในวันนี้เป็นของ S p o ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ N103 ป๊อปอายจะเอามาผสมกับตัวนี้ค่ะเป็น S p o Dewy Face Glow นะคะ จะผสมกัน 1:3 นะคะ เราจะได้ผิวที่โกโก้ฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีขึ้นมาค่ะ ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์กัน วันนี้ป๊อปอายจะใช้ของ Skin Food ค่ะ ตัวนี้เป็น Banana Concealer Stick สีเบอร์ 2 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาปกปิดใต้ตาแล้วก็รอยสิวเพื่อให้ผิวดูแบบเรียบเนียนแบบสาวเกาหลีค่ะ ค่ะต่อมาเดี๋ยวจะขอเซตแป้งด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น Collagen Moistful จาก Etude ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเบอร์ 1ถ้าเป็นคนเกาหลีเนี่ยเขาอาจจะไม่เซตหน้าด้วยแป้ง เพราะว่าอากาศเขาค่อนข้างหนาวทำให้ผิวเขาแห้งนะคะ เขาก็เลยจะทำให้หน้าดูมันๆ glow แต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีอากาศค่อนข้างร้อน เพราะฉะนั้นเราก็จะขอเซตด้วยแป้งนิดนึงเพื่อให้มันแบบไม่เหนียวเหนอะหนะเนาะ ค่ะต่อมาเดี๋ยวเราจะเขียนคิ้วกันด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นของ Etude House เป็นสีเบอร์ 3ทรงคิ้วของคนเกาหลีส่วนใหญ่จะเป็นทรงคิ้วที่ค่อนข้างตรงใช่ไหม แต่ว่าคิ้วเราก็อาจจะไม่ตรงมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนให้มันตามรูปคิ้ว แต่พยายามทำให้มันค่อนข้างตรงนิดนึงละกันเนาะ ค่ะ เพราะว่าคนเกาหลีเขาจะเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยมีคิ้ว เพราะฉะนั้นเขาจะกำหนดโครงคิ้วได้ดีกว่า แล้วก็ คิ้วของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีขน เพราะฉะนั้นเวลาเขียนมันเลยจะดูไม่ค่อยหนามากนะคะ ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาปัดคิ้วกันนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เลยเป็น Tori Moly Coloring Brow Cara ค่ะ สีเบอร์ 03 เดี๋ยวเราจะปัดขนคิ้วให้เรียงเส้นสวยขึ้นมานะคะ ค่ะ ต่อมามาแต่งตากันนะคะ ตัวแรกที่ป๊อปอายจะใช้จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น P101 Pencil จาก Etude ค่ะ เป็นสีเบอร์ 5 ในการลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ เพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยจะแต่งตาอยู่ประมาณแค่ 3 สี คือสีส้ม สีชมพู แล้วก็น้ำตาล เขาจะมีประมาณ 3 สีนี้ แต่ที่ป๊อปอายไปเกาหลีแล้วไปเห็นมาเนี่ยจะเป็นสีส้มๆ อมน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็จะใช้สีนี้ลงไปก่อนให้ทั่วเปลือกตาค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น Single Eyeshadow จาก Innisfree เบอร์ 1 นะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะเหมือนมี shimmer glitter นะคะ ให้ตาดูมีแบบว่า shimmer shimmer ประกายนิดหนึ่งนะคะ ใครจะใช้ก็ได้หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ ต่อมาเดี๋ยวอาจจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น Single Eyeshadow จาก Innisfree เบอร์ 6 ค่ะ ในการเขียนขอบตาข้างล่าง แค่ช่วงปลายหางตาเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใช้ทาหางตาด้านบนนิดหน่อยนะคะ ประมาณปลายหางตาค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วที่เราใช้เขียนไปของ Etude นะคะ ในการเขียน แผนเส้น liner ของเรานะคะ แต่จะเขียนให้อยู่ที่โคนขนตาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็จะเขียนหางตาลงมานิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใช้ cotton bud ในการ blend ช่วงหางตาให้มันดูฟุ้งๆนะคะ มันจะเหมือนแบบเราไม่ได้เขียนตาอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็นของ Skin Food เป็น Mineral Lash Liner Sparkling Waterproof Line and Shadow ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเบอร์ 2 นะคะ จะใช้เขียนตรงช่วงกลางตาล่างนะคะ แค่ช่วงกลางตาเท่านั้น ตัวนี้เขาจะเป็นสีน้ำตาลที่มี shimmer shimmer ด้วยนะคะ ต่อมาจะใช้ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เป็น Bing Bing Eye Stick เบอร์ 1 จาก Etude House ค่ะ ในการทาตรงช่วงหัวตาแค่นิดหน่อยนะคะ ให้ตาดูแบบว่า แบ๊วๆโตๆขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเราจะมาปัดขนตากันนะคะ ป๊อปอายจะใช้ของ Tony Moly ในการปัดขนตาบนนะคะ จะปัดแค่นิดเดียวพอปัดไม่ต้องเยอะ แล้วก็ขนตาล่างจะไม่ปัดนะคะ เพราะว่าคนเกาหลีเขาจะไม่ค่อยปัดขนตามากสักเท่าไหร่ แค่จะให้ดูมีฐานขนตาแค่นี้ต่อมาเดี๋ยวเราจะมา
ค่ะต่อมา
contour จมูกแล้วก็เก็บโครงหน้ากันด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น Etude House สีเบอร์ 5 ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาปัดแก้มกันนะคะ วันนี้ป๊อปอายจะใช้ของ Innisfree เบอร์ 4 ค่ะ อันนี้จะเป็นสีชมพูแบบอ่อนๆเลยนะคะ คือคนเกาหลีเนี่ยเขาจะปัดแก้มกันแบบไม่เยอะเลย คือจะปัดแค่นิดเดียว แต่ว่าแก้มเขาจะออกอมชมพูโดยธรรมชาติ เพราะว่าเขาอากาศค่อนข้างหนาว แล้วมันจะแบบว่าออกชมพูเอง มันเลยจะดูแบบหน้าใสๆสุขภาพดีค่ะ คือตอนป๊อปอายไปเนี่ยระหว่างวันคือไม่ต้องใช้ blush on มาปัดแก้มเลย เพราะว่ามันแดงเองจริง เพราะว่ามันหนาว จมูกแดง หน้าผากคือแดงหมดเลยนะคะ มันก็เลยดูแบบ เอ้ย ดูธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อมามาไฮไลท์กัน วันนี้ป๊อปอายใช้ของ Tony Moly Crystal Blush นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 16 ค่ะ คือคนเกาหลีเขาก็จะหน้าแบบ glow glow ฉ่ำๆวาวๆ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าอากาศบ้านเขาแบบค่อนข้างเย็น เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะได้ลุคที่มันดูแบบว่า glow glow ฉ่ำๆ เพราะว่าเขา หนาวแล้วอากาศมันค่อนข้างที่จะแห้ง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเขาจะ แห้งอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ทำให้หน้าเขาดูวาวๆ คือคนเกาหลีเนี่ยเขาบำรุงกันตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะ จริงๆ คือพ่อแม่เขาจับแบบว่าทาครีมกันตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ผิวเขาเลยดูแบบว่าสวยอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อมามาถึงลิปสติกนะคะ ลิปสติกวันนี้ป๊อปอายก็จะใช้ของ Innisfree ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 3 นะคะ ในการทาเป็นข้างในปากนะคะ แล้วก็ค่อยเบนๆออกมา แล้วก็เดี๋ยวป๊อปอายจะใช้ตัวนี้เป็นของ Etude House เป็น tint เบอร์ 8 นะคะ ในการทาข้างในปากนะคะ คือคนเกาหลีเนี่ยก็จะทาสีปากอยู่ 2 สีก็คือสีส้มกับสีชมพู แล้วก็การทาของเขาก็คือจะทาแบบเป็น tint ข้างใน แล้วก็เป็นแบบว่าสีไล่ออกมาให้เป็นอ่อนๆนะคะ แต่ที่ป๊อปอายไปแล้วก็เห็นเยอะเนี่ยจะเป็นสีส้มที่เป็นของคนเกาหลีเองนะคะ ก็จะเป็นสีส้มทากันค่อนข้างที่จะเยอะเลย เยอะกว่าสีชมพูนะคะ เท่าที่แบบสังเกตเห็นได้ อย่างสุดท้ายเลยนะคะ ป๊อปอายจะใช้ตัวนี้เลยเป็น Innisfree Mineral Glow Fizz นะคะ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่เขาจะผสม shimmer อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดลงไปเลยที่หน้าของเรานะคะ ค่ะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าลุคสไตล์เกาหลีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป๊อปอายจะซูมให้ดูกันแบบใกล้ๆนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ป๊อปอายก็ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ